เสีย
ครับ
<laughs> อะไรวะ
อืม เสียมีอะไรจะถามเป็ด
เฮ้ยเป้
อืม
โค้งเปล่าวะ
มันมาเองว่ะโค้งว่ะ
มึงไม่ถูกมึงต้อง
โค้งทุกเหลี่ยม
มึงต้องถามว่าพี่เป็ดมีอะไรให้ช่วยยกหรือเปล่า
อ๋อ
<laughs> เออยกกูยกเองได้
<laughs> โอเคโอเค
ให้กูยกเองเหอะ
เออ คุยเรื่องเรื่องความเป็นสถาปนิกมืออาชีพของมึงหน่อยเพราะเพราะว่าเอาจริงๆเนี่ยกูพยายามจะหลีกเลี่ยงเรื่องการคุยเรื่องสถาปนิกกับเพื่อนทุกคน
อืม
แต่ว่า มึงเป็นคนที่ ทำงานอยู่ในบริษัทใหญ่มาตลอดเวลาแล้วก็เราเป็นบริษัทใหญ่จริงๆไงก็เลยแบบ
อืม
โอเค จะให้สักหนึ่งคนในการคุยเรื่องสถาปนิกนะ
อ๋อ โอเค
อ่ะคำถามแรกเลยสนุกไหม
ครับ
แต่เป็นสถาปนิกเนี่ย
ทำงานใช่ไหม
ใช่
กู สนุกดี เพราะว่าก็ ชอบ ชอบขีดชอบเขียนอ่ะชอบอ่ะสนุกดี อืม ไม่มันมันมีสนุกหลายช่วงนะว่า เอ่อสมมุติว่าไปเจอลูกค้าเราก็ต้องทีททีทเขาใช่ไหมแล้วก็ ทำงานคอนช่วง ช่วงแรกช่วง concept อ่ะมันก็สนุก ช่วงแบบ เอ่อเรียกว่าอะไรพัฒนาแบบ ก็สนุก ช่วง detail design ก็ก็สนุกเหมือนกันแล้วก็หน้างานก็สนุก ที่จริงมันมัน มันมีความสนุกทุกทุกช่วงเวลาสนุก
งั้นถามใหม่
อืม
ช่วงไหนไม่สนุก
ช่วงเหนื่อย เหนื่อยก็ไม่สนุกละ
<laughs>
ถ้ามันถ้ามันเหนื่อยมากอะมันก็ คือทำงานมันต้องมีมันต้องมีอารมณ์อะนะคือถ้ามันแบบ ถ้ามันเหนื่อยมากมันก็มันก็ไม่สนุกทำงานไม่ดีอะ ว่างั้นเถอะ
คุ้มเหนื่อยไหม
ถ้าช่วงแรกๆอ่ะห้าห้าปีแรกอาจจะ อาจจะรู้สึกเหนื่อยเหนื่อยมากเพราะเด็ก เด็กจบใหม่ๆมันก็เงินเดือนไม่เยอะไงก็เหนื่อย
อืม
แต่พอ เรามีประสบการณ์สักสักสิบปีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เริ่ม ไออย่างบริษัทล่าสุดก็มี เขาก็พาไปเที่ยวมีโบนัสอะไรเงี้ยมันก็ มันก็โอเค ถือว่าโอเค
งั้นชี้แจง พอร์ตตัวเองนิดหนึ่งซิว่าทำที่ไหนมาบ้าง
คือที่จริงอ่ะกูไปฝึกงานปีสี่ที่หนึ่ง
อืม
ฝึกปุ๊บ เอ่อ สมัยนั้นมันยังไม่ค่อยมีคนทำตีบใช่ไหม ก็ทำตีบออกมาปุ๊บเจ้าของเขาก็เอ้ยชอบเขาก็บอกว่า เอ่อเดี๋ยวช่วงคุณทำงานปีห้าก็ เอางานไปทำด้วยแล้วผมก็ให้เงินคุณอะไรเงี้ย คือช่วงปีห้าก็เริ่มได้เงินแล้วล่ะ แล้วก็ จบมาเขาก็ชวนมาทำงานเลย อันนี้ที่แรกที่แรก ปีกว่าก็ ออกก็ คนคนมันน้อยอ่ะมันก็แบบทำทุกอย่างก็เลยก็เลยแบบเอ้ย รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยก็ออก
อืม
ที่ที่สองก็ดีไซน์หนึ่งศูนย์สาม ดีไซน์สาม
อือฮึ อันนี้กี่ปี
ดีไซน์หนึ่งศูนย์สามก็เก้าปีกว่านะเกือบสิบปีนะอยู่นานนะ
เกือบสิบปี ถูกไหม
ที่จริงมันมี gap อยู่นิดนึงไว้คือ เอ่อ ทำหนึ่งศูนย์สามใช่ไหมก็ทำนานแล้วอ่ะก็ รู้สึก อืม ลองลองสมัครงานที่อื่นดูปรากฏว่าไอ้ยที่ใหม่อ่ะมัน เงินมันเยอะขึ้นน่ะก็เลยแบบเวทเวทในใจตัวเองว่าเอ้ยถ้าเราอยู่อยู่อย่างนี้อีกแบบ นี่สามปีสี่ปีก็ ไม่ได้เงินเท่านี้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบ เออลองลอง ขยับขยายดูก็ ไปนั่งอยู่ได้สองวันแล้วก็ จับบรรยากาศว่าเฮีย ไม่ใช่แล้ว ไม่ไม่ไม่ feel in กับเขาตรงนั้นก็เลย ก็เลยออกมา
อืมแล้วเข้า เอ สี่เก้า มากี่ปีแล้ว
เอ่อสี่ห้าปีสี่ห้าปี
อืมอยู่อยู่ part ไหนอยู่ตำแหน่งไหน อืม
เอสี่เก้ามันจะมีสตูดิโอใช่ไหมสามอัน
อืมอืม
ก็อยู่ อยู่เป็นสถาปนิกอาวุโสนั่นแหละ
อืม ตำแหน่งของสถานสถาปนิกอาวุโสโอเค
ครับ เฮ้ยมึงนี่ไม่ฟังกูพูดเลยนะเนี่ย
อืม ขอโทษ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  แล้วใครเป็นหัวหน้ามึงเนี่ยหัวหน้าตรงเนี่ยคุณนิธิเหรอ
หัวหน้าตรงเหรอ หัวหน้าสตูเป็น เอ่อพี่เวงคุณคุณสุวัฒน์อ่ะ
พี่เวง
อืม
อ่าฮะแกแกเป็นคนยังไงมั่งแอบเล่าอะไรหาหาของแกให้ฟังหน่อย
คือคือตอนกูไปสัมภาษณ์ เอ สี่เก้า เนี่ยคือกูสัมภาษณ์กับอีกคนหนึ่ง ทีนี้ไปเลยถือกระเป๋าหนังสีดำแบบ พยายามจะพยายามจะ เออ smart หน่อยนะแล้วก็สัมภาษณ์
คือฟอร์มสถาปนิกไปเลยว่างั้นเธอแต่งตัวแบบ
ไปเลยกระเป๋าหนังเลยกระเป๋าหนังดำเลย นัดนัดสัมภาษณ์กับอีกคนหนึ่งเผอิญว่าวันนั้นเนี่ย พี่เหว่งเนี่ยเข้ามาด้วย คือคนที่สัมภาษณ์หลักคืออีกคนหนึ่งเขาก็ถาม กูเขาตอบไม่ค่อยเข้าเป้าเท่าไหร่หรอกก็
อืม
เขาถามว่าเออเห็นคุณทำงานเมืองนอกมาเยอะเนี่ยไอ้กฎหมายมาเลเซียมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยคือกูแม่งจำไม่ได้จริงๆกูไม่ไม่ใช่คนแบบ ที่มีความจำที่ดีอะนะคือสายแบบ
อืม
art art มากกว่า
อืม
ก็ตอบเขาไปอะไรเงี้ยก็เนี่ย
อืม
พี่เบงก็ช่วยบอกว่าเอ้ยใช่กฎหมายมันเยอะแล้วก็มันจำไม่ได้หรอก ก็กลายเป็นโชคดีว่าเอ้ยเข้าสตูพี่เหวง
เอ้าเขาช่วยตอบเขาช่วยตอบให้แทนมึงด้วยช่วยแก้ต่างให้ด้วย
เขาคงเข้าใจว่า มันจำไม่ได้อะมันต้องมันต้องดูเป็นจุดๆแต่คือโชคดีคือถ้าพี่เหว่ง ไม่เข้าวันนั้นกูก็ไม่ คงไม่ได้มีโอกาส
ก็ก็ก็เป็นก็เป็นไอ้ใบตัวหนึ่งที่แบบว่าถามอะไรก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างนี้เลยว่างั้นเถอะ
ก็พยายามตอบเป็นตัวเองนั่นแหละแต่ก็อาจจะไม่ได้ไม่ได้เข้าเป้าเขาเท่าไหร่อะไรเงี้ย
เออ อืมอืมอืมแสดงว่ามีมีบุญมีคุณกันอยู่นิดหน่อย
ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้เขาเลือกยังไงไม่ไม่รู้ไม่รู้ เอี้ยกูกูอาจจะมีฝีมือก็ได้นะเอี้ย
เออเป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้เออมึงต้องมีฝีมือดิว่าเป็ดอะไรเนี่ยเออต้องมีฝีมือเออ
ต้องมีดิต้องมีดิต้อง เออไม่มีเขาจะเอาเหรอวะอี
เออ อ๋อถ้าเกิดคุณเป็ด
น้อยน้อย
เอ สี่สิบเก้า นี่นี่แบบเป็นที่รู้จักกันเลย
เออเขาก็เรียกอย่างนั้นแหละ ทีว่าคุณวัฒน์อะไรเงี้ย
อ๋อมีอะไรให้ช่วยยกไหม
กูยกเองเออให้กูยกเองเออ
ขอโทษขอโทษ <laughs> ทุกวันนี้ดูแลดูแลงานประเภทไหนอยู่
อ๋อมันมันมันดูยาวอยู่แล้วเว้ยเออลักษณะงานมันเป็นงานแบบแผ่ๆใช่ไหมเคยทำคือก็เป็นงานแบบแผ่ๆมีเป็นลักษณะของกลุ่มอาคารน่ะ
อืมเชิญเชิญ
ก็ดูตั้งแต่ต้นอ่ะ
อืม
เอ่อช่วง concept ไป present ก็ไปกันหลายๆคนนั่นแหละไป present เสร็จก็ เอ่อทำแบบแล้วก็จนทั้งไปประชุมหน้างานอะไรเงี้ยจน แล้วเสร็จน่ะจนแบบหลังๆไปฟัง เจ้าของโบสถ์อะไรเงี้ย ตรงนู้นตรงนี้
แสดงว่าก็ยังมี part ออกแบบอยู่ในอยู่ในนั้นด้วย
ใช่คือคือที่ เอ สี่สิบเก้า คือถ้าส่วนใหญ่มันเป็นออกแบบแล้วก็จน ทำจนสร้างเสร็จนั่นแหละ
อือฮึ
แต่ถ้าอย่างหนึ่งศูนย์สามอ่ะคือ ดีไซน์แหลก เหมือน เหมือนฝันเหมือนกันนะคือตอนแรกเรียนเรียนหนังสืออ่ะก็คิดว่าแบบ อยากอยากทำแต่ดีไซน์อ่ะปรากฏว่าที่หนึ่งศูนย์สามอ่ะพอมันเป็นงานต่างประเทศอ่ะ เราอะทำแค่นั้นแล้วก็เขาเอาแบบเราไปสร้างอะ
เอาเอาฟังแล้วก็สะเทือนใจอยู่นิดๆนะว่า
สะเทือนใจ
ว่าคนคนคนที่แบบได้สร้างจริงกับคนที่แบบทำแต่ part design อย่างเดียวเนี่ยมันจะมีความ แตกต่างกันทางความคิดนิดนึง
เออเพราะว่ามันไม่มีผลงานไงคือสมมติกูไปยื่นอะไรนะเสียกสอะไรนะ
ไอ
ปรับวุฒิปรับวุฒิ
เอ่อปรับวุฒิมันก็จะไม่มีพอร์ต
ไอ้เหี้ย งานต่างประเทศนี่คือมัน ใช้ไม่ได้ใช้ยื่นไม่ได้
ไม่น่าพอ อ๋อ
มันมันจะเป็น part เกี่ยวกับเรื่องคะแนนออกแบบเว้ยซึ่งคะแนนออกแบบมันมันจะให้น้อย
อืม อืม
อืม
อ่าแต่ถ้ามันเป็นงานก่อสร้างที่ออกแบบด้วยเนี่ยใบใบออนหนึ่งมานี่คือมึงได้คะแนนเต็มอ่ะ
เออใช่
อืม
สนุกอีกอย่างหนึ่งนะก็ไป บินไปพมงพม่าอะไรก็ เป็นประสบการณ์ที่ดี
ในฐานะที่เราเราก็เรียนกันมาพร้อมๆกันเนี่ยเรียนสถาปัตย์มาพร้อมๆกันเนี่ย ตอนเรียนเนี่ยมันก็คงจะมีความคิดภาพฝันอะไรบางอย่างของการเรียนสถาปัตย์นะ ในฐานะที่มึงทำงานจริงจริงๆเนี่ย
อืม
มัน มันแตกต่างกันขนาดไหนระหว่างภาพ ภาพนั้นสมัยเรียนกับภาพจริงทุกวันนี้เนี่ย
ไอ้ยกูว่าว่าเหมือนกันคือคือตอนเรียนอ่ะ คืออยากทำก่อนมัน อยากอยากทำมันจะเห็นในหัวปลายทางว่าอยากทำอย่างเงี้ย คือตอนทำงานก็ พยายามคีปคีปเรื่องนี้ไว้คือก็ เราเราอยากให้มันทำประมาณเนี้ยก็ ก็ convince เสนอถ้าได้เราก็ก็ดี ถ้าไม่ได้ก็ไม่ไม่ได้ไม่ได้อะไรก็ หาแนวทางใหม่ ว่าเหมือนกันว่าเหมือนกัน
อืม
process การคิดอะไรเนี่ยคือพยายามทำให้สนุกอ่ะก็คือคิด คิดอะไรก็คิดสนุกสนุกก็ ลองนำเสนอดูถ้าเขาเขาซื้อมันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เอาแบบนั้นมาทำต่ออะไรเงี้ย ไม่คล้ายๆกันนะ ไอ้เหี้ยกูว่ามันคนละภาพกันนะตอนเรียนมันไม่รู้ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างไม่
อ๋อยังยังไม่เห็นภาพยังไม่เห็นภาพชัด
ไม่รู้นะ เออหรือว่าหรือว่าเขาสอนให้เราไม่รู้
ครับ
ไม่สอนให้เราไม่เห็นภาพหรือเปล่าก็คือ มันเห็นแค่รุ่นพี่ทำเพจใช่ไหมไอ้เหี้ยมีมีแปลนมีรูปด้านยาวๆลงสีมีตีบแล้วก็แบบ
อืม
ทำกราฟิกอะไรให้งงๆหน่อยให้มันดูดูน่าสนใจอ่ะไม่ได้เห็นว่ามันเป็นก่อสร้างเป็นอะไรไม่ มัน ไม่มีภาพในหัว
ซึ่งตอนนี้ก็แบบเผชิญเต็มๆเลยรับไปเต็ม
เออคือไอ้ช่วงทำแบบเนี่ย กูว่าไม่นานแต่เวลามึงไปขึ้นงานขึ้น ขึ้นพ้นดินมาแล้วเนี่ย คราวนี้มึงต้องไปแบบคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยทำไมตรงนั้นอย่างนั้นตรงนั้นอย่างนี้ก็ต้อง อันเนี้ยนานอันเนี้ยนาน ปัญหามันก็จะเยอะ ลูกล่อลูกชนหน่อย
ๆอืมอืม
บางทีทำผิดก็ต้องก็ต้อง ก็ ยอมรับแบบสุภาพไปอะไรเงี้ยบางทีกูก็ต้องเป็นอย่างนั้นน่ะก็ พยายาม
ยอม
เออ คือ
ยอมรับแบบสุภาพเออชอบคำนี้นะ <laughs>
ใช่ก็แบบ ผมเลือกเองครับอะไรเงี้ย